คอลัมน์คันปากโดยบรรจง ถูกถามแต่การเมือง ตอนนี้ที่เห็นทำงานฟิตที่สุดก็เจ้ากระทรวงอุตสาหกรรมอย่างรัฐมนตรีขิงเอกนัฏพร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนี่แหละ ที่ลุยทลายโรงงานเถื่อน สินค้าไร้มาตรฐานอยู่แทบทุกวัน จนไปไหนมาไหน ใครเจอหน้ารัฐมนตรีขิง จะต้องทักและแซวตลอดว่า วันนี้จะไปปิดโรงงานที่ไหนอีก ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ส่งทีมตรวจการสุดซอย ไปติดตามความคืบหน้าการจัดการโรงงานที่ถูกสั่งปิดไป แต่ยังลักลอบดำเนินการอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมสั่งดำเนินการเอาผิดอย่างเด็ดขาด ทั้งบูรณาการความร่วมมือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล และวางแนวทางการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันในการเอาผิดอีกด้วย ทำให้ช่วงนี้ทุกโรงงานอุตสาหกรรมต้องผวา ด้วยความเข้มงวด ตรงไปตรงมาของเจ้ากระทรวงอุด ไม่รู้วันดีคืนดีโรงงานไหนจะถูกสุ่มตรวจคุณภาพสินค้า ที่เป็นข้อร้องเรียนจากประชาชนเข้ามาบ้าง แต่ทว่านอกจากรัฐมนตรีจะสวมหมวกเจ้ากระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว หมวกอีกใบยังเป็นเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติหรือรทสช ที่สื่อมวลชนให้ความสนใจเรื่องทิศทางการเมืองของพรรค หลังการประชุมรัฐสภา เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับสอง เพื่อเปิดทางให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ล่มติดต่อกัน ครั้นเจอรัฐมนตรีขิงในงานหอการค้าร่วมต่างประเทศ ในประเทศไทย ทีมนักข่าวการเมืองได้ดักรอสัมภาษณ์รัฐมนตรีขิงในประเด็นดังกล่าว แต่เหมือนเจ้าตัวจะรู้ทัน พอเห็นหน้านักข่าวก็รีบยิงมุกดักทางกันก่อนเลยว่า อยากจะถามเรื่องการลงทุนกับประเทศอะไรครับ พร้อมกับหัวเราะอย่างอารมณ์ดี จากนั้นก็โดนสัมภาษณ์กันไปยาวๆเกือบสิบนาทีในประเด็นสภาล่ม และประเด็นการเมืองล้วนๆ พอสัมภาษณ์กันเสร็จสิ้น รัฐมนตรีขิงกล่าวทิ้งท้ายกับนักข่าวอีกด้วยว่า ตกลงเอาลงทุนกับประเทศไหน และปล่อยมุกด้วยว่า นึกว่าจะถามรัฐมนตรีปิดโรงงาน คุณไม่เคยถามผมเรื่องนี้เลย ด้านนักข่าวบอก รัฐมนตรีอย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะท่านรัฐมนตรีทำงานเชิงรุกอยู่แล้ว งานนี้รัฐมนตรีไม่ต้องน้อยใจ ถึงไม่ถูกถามงานกระทรวงอุด แต่ผลงานก็เห็นกันทุกวัน เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วจ้า